เติมเลือดดึงกันมาส่วนด้านของเพลย์ฮาร์ตตายผมเจอเรเวนโบกไปฮะ
First blood should go
แล้วถอยผมทางด้านเดดครับ
My path leads to
สกอร์เป็น1-0ครับเป็นหนึ่งตอนนี้ก็คือทางด้าน
Dire scan.
เดดพูเปตกับวอยสเปนนะตามติดกันอยู่ครับ โอ้โดนปาด double damage ไปเปิดเพาคว้าพยายามจะหนีครับเดนดีเจครับเจออีเทอร์ดึงครับต่อสเปเดอร์คอมโบกันไปฮะตายครับมูลครับ สกอร์เป็น1-1ครับตอนนี้ เงินของนีออนนำไป 2K ฮะ ฝั่งทางด้านตัวของ Void Speed ครับไปเลเวล9แล้วพุ่งเข้าหาเต้นเรดคิงหรือเปล่าแอสเซอร์เซเปิดผ่านไปบอลไซออกมาเหมือนกันแล้วแซนคิงแล้วนี้เน้นไปที่นั่นเรดคิงเจอคลิปสวอลเจอเพาโนวาเปิดซูเปอร์โนวาไปแล้วดีมคอยจับล็อกขั้นเอาไว้ก่อนทางด้านดีบิวผมไลนิ่งสตอมดอกสุดท้ายผมข้ามเรดคิงไม่ได้เหมือนกันแล้วแจ๊บไข่แตกไปเอพิกเซนเตอร์เข้ามาเจอดูดเลือดสวนครับผมเจอด้านเดดโพเพนครับล้มเดดโพเพนไม่ได้แล้วก็เจอคลิปสวอลเวฟเข้าไปดับเบิลคิวของด้านเดดนั่นเองฮะ ไม่ก็ผมแล้วนี่มาสล็อตว่าไงครับมาสล็อตแซนสตอมไว้ก่อนครับโยบาสครับไล่ปาดมายังอีกทีมาสล็อตตายผมระเบิด4ครับทางด้านฟานาติกฮะ เหลือรอดแค่เพียงดีเจคนเดียวครับผม ทางฝั่งโยบาสเจอดีเจเปิดโพคอกไว้ผมแล้วก็นี่ฮะ แซนซองก็มาสล็อตยืนอยู่ในระยะเซนที่เขาอีเทอร์ดึงครับผมปลดเน้นๆครับเรียบร้อยไป และนี่ครับผมดูดย้ำต่อท่านดีเจตายครับผม killing spree ของเดดครับ
Dire's top tower has some radiant shape.
สกอร์เป็น 1-7นายไม่เล่นดาเวียนนะ นายไม่เล่นเดเวียน นายไม่โปรโมทดราก้อนบัต ใส่คน set up มาครับใส่ด้านฟินิกครับโดนดึงย้ำมาต่อ ทางด้านฟินิกครับยังไงดีโดนดูดสูบครับเรียบร้อยฮะ killing spree นั่นโยปัส
Dire's top tower has some.
ด้านนี้เอ็กโซซิมเปิดผ่านไปฮุกมาผมใส่เต็มครับที่นั่นเพลย์ฮาร์ผมเจมส์ก็ตายผมโดนบทครับจากด้านโอของฝั่งเดดโพเพชรแล้วตอนนี้ไงต่อดีเบรดคิงเกิดขึ้นมาแล้วก็ตายย้ำต่ออีกทีฮะ ได้เรเดียนครับผมแต่ก็ยังไม่ถึงพอผมที่เข้าไปแทงฮะ บูนครับผมอิลาซิโรปาดไปกับคนเปิดประเด็นครับดีมคอย ทำได้แค่คอยครับผม เพราะว่า ฝั่งตรงข้ามนี่ damage แบบจัดจ้านผม
Do Radiant want their middle tower?
เปิด ทางด้านเอ็กโซผมโถมเข้าตรงกลางย้ำต่ออีกทีครับเดี๋ยวขึ้นมาตรงนี้เขามีวอร์ดอยู่ high ground ผมทำให้ vision นี้ค่อนข้างดีฮะ ไม่ไหวแล้วผมไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วหรือเปล่า smoke มาครับจังหวะนี้มาสล็อตแจ๊บครับผมเดินเข้าใส่ทางด้านตัวของฝั่งมูลครับผมเจอเซอร์ไพรส์ครับผม set up อากานีไปโบโลไซเปิดมาใส่ด้านตัวของฝั่งเชลจูเนียร์เขามีโบโลทาผมก็สู้ไปก็เท่านั้นครับซันเลจีผ่านเข้ามาทางด้านมูลครับกดซื้อเกิดมาต่อฮะ คนเรามันต้อง buyback ครับผมช่วงกอบโกยครับช่วงกอบโกยหรือช่วงโกยยังไงดีครับเรดคิงครับผมทุบไปครับผมสับสับยาผมอีพิกเซนเตอร์เข้ามาผมเจอ ulti เปิดสวนมา what the
Dire's top tower is in radiant shape.
what ซูเปอร์นว่าระเบิดผมขั้นไว้ก่อนครับแล้วก็ดีมคอย3อีกครั้งได้ปาดครับแจ๊บยิงไฟเสร็จเข้าไปเถอะโยบันบอกไซโคนโดนไฟเผาเผาต่อเนื่องไฟเผาแจ๊บไล่ล่าแจ๊บบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวน้องจัดการให้นะฮะ ดอมิเนติ้งครับพอเดอร์สเคมฮะยังดี ที่ได้ค่า ยังดีที่ได้เดินร่วมทาง ได้ back ไปครับท่านมูลครับท่านมูลจะแบกเองครับผมดีมคอย3ครับ buyback มาอย่างเทพซ่าท้ามลิตยู กำลังจะเป็นนั่นออกตลินขอฝั่งนี้ stun เสียบเปิดไป2ครับอีพิกเซนเตอร์เลยหรือเปล่าฮะเปิดไข่มาบนซูเปอร์นว่าอีพิกเซนเตอร์ยัดเข้าไปบอกท่านนั้นเพลย์ฮาร์ดตายครับใส่โคนครับผมหลบไปก่อนโยปานครับบีเคบีไปแล้วก็ถอยสับคลีมาผมไล่ตามแต่ว่าเรเวนเปิดมาเอ็กโซซิซึมจังหวะนี้ครับ ด้านของเรเวนอ้าวบิงไม่ได้ผมโดนครับอาบาดอนครับผม skill แปะลงไปครับตายครับ ตายเกินมาใหม่ครับมาสล็อต stun เสียบ2ครับผมจังหวะอาจจะไม่ค่อยเข้าทีเท่าไหร่ครับแล้วตอนนี้ทางด้านตัวของฝั่งเรเวนครับตายย้ำต่ออีกทีฮะเรียบร้อยกันไป เข้ามาดีมคอยจับล็อกดีครับผมแต่ว่าทำอะไรต่อไม่ได้เอ้า ยังไงดีครับอัดเข้ากลางโดนไซโคนบินลอยแล้วเรียบผมเจออีเทอร์ดึงเซตอัพมาเรียบร้อยผมถึงด้านของปักครับไม่รอด เมื่อกี้เห็นจะถอยครับผม แต่เขาไปตรงนั้นได้อย่างไร อีพิกเซนเตอร์ไปผมใส่เต็มจังหวะนี้ครับฮุกมาสเปซยับต่อจับล็อกเพาคอครับโอ้ เขาใส่โคนทันหมดแล้วม้าระเบิดครับระเบิดหน้าเลยครับ ระเบิดหน้าพังหมดครับตอนนี้ damage ปิดไม่ลงครับผมแล้วเรดคิงโผล่มาต้องเสีย BKB เพื่อ warp กลับส่วนนั้นมาสล็อตเจอขับขี่ปลอดภัยบิงออกไปได้ครับผมโรลี่เทเนอร์ทิกไม่ทันครับเพรฮาร์ด
Dire's courier is so dead.
เอตราเกเก้ผม มาสล็อตครับ ยังไง ลูนเฮสครับ
To a future of
ไปตัด creep เลยครับผมสิ่งที่ทำได้ครับตอนนี้
One.
เข้าตีหน้าของ tower ก่อนครับฝั่งนี้ก็
Radiant structures are fortified.
ตัด creep ผมแซนซอฟมาสล็อตครับ
Dire's courier has
ไอ้เต้ามอส
I know you wanted a tower check.
เคเรีย ตายเนี่ยครับผมเป็นหนังสือครับ
Middle tower is under attack.
หยอกแล้วก็แปลมาครับผมจังหวะนี้
Radiant's middle tower is falling.
ตีนั่นมาแรกกันไปฮะ ทางฝั่งตัวของนีออน เรื่องสวอมเวฟมาบอลไซเปิดครับมาสล็อตเจอไซเลนเจออีเทอร์หนึ่งครับแล้วยังไงต่อชิวกาดเปิดครับผมทุกอย่างมาระเบิดใส่เต็มครับผมระเบิดไปพร้อมบ้านฮุกเข้ามาจังหวะนี้ครับพาวเวอร์คอกล็อกใครไม่ได้เขาเปิด BKB 2โคโลไซเสียเปิดมาย้ำต่อเซนดีบิวใส่ขวดแล้วก็ระเบิดเวทเรื่อยๆระเบิดเวทเรื่อยๆระเบิดเวลาครับผมเรียบร้อยไปครับตายครับทางด้านตัวของฝั่งเรดคิงครับเรเว่นฮะโรลลิ่งทันเดอร์ครับผมอัดคาหน้าบอลทางด้านแจ๊บจะโดนหรือเปล่าเว้ยแจ๊บผมโยกโค้งถอยออกมาอีกทีครับอีลาซิลก็ปาดผ่านเข้าไปฝั่งนี้ก็อีกราได้เปิดมาครับเรื่องแจ๊บผมส่วนมาสล็อตก็ตายครับผมจีจีคอครับเป็นทางด้านตัวของฝั่งทีมนีออนครับชนะไปครับ
Something of a little value.
โอ้โห congrats นีออนครับผม 2-1 ครับเกมนี้ไม่มีภาพที่จะพลิกโผกลับมาเพราะว่ากดทั้งเกมฮะ แตกพร่าย ไล่แต้ม DPC ติดมือ ไล่แต้ม DPC ติดมือเลย คุณผู้ชม 5-24 ครับ31 นาทีปิดทุกอนูครับผมทางด้านนีออนด้วย draft นี้ฮะ ผมว่า offlane เนี่ย เล่นยากด้วยเกมนี้มันบางครับผม ฝั่งทางด้านเขา spell immune เยอะนะฮะต้นเกม มีทางด้านของอาบาดอน ulti แล้วก็แปงโก Rolling Thunder ส่วน mid lane ปัก07เนี่ย ไม่เข้าใจว่ะ งงมากเลย ทำไม matchup ปักสู้ทางด้านวอยสปีดไม่ได้ในเมื่อปักก็ ยิงแล้วก็ wave creep หลังเรื่อยๆได้เหมือนกัน I try so hard damage เยอะสุดนะ13,000แต่เวอร์คิงก็ออกมาสู้ไม่ได้ครับผม Mobility แล้ว damage เวทเยอะเกินไป
เละ
เขามีไซโคนอยู่3ตัวครับ fight แบบท้ายเกมกลางเกมสู้ยากหมดนะฟานาติก <coughs> คอมแหลกแล้วใช่เหรอ